เรื่องราวของเด็กสองกลุ่มสองพื้นที่ที่มีหัวใจในการสื่อสาร เพราะเชื่อว่านั่นคือสะพานแห่งการสร้างความเข้าใจ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการสองกำลังสื่อในเวลาเดิมนะคะ วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับเยาวชนสองกลุ่ม ที่เห็นความสำคัญของการสื่อสาร แล้วก็พยายามที่จะทำสื่อบอกเล่าสิ่งสำคัญในชุมชนของพวกเขา แม้ว่าจะต่างที่ต่างถิ่นกันนะคะ แต่เรื่องราวที่สอดคล้องของน้องๆทั้งสองกลุ่ม ก็ทำให้เราได้เห็นแง่มุมความเหมือนต่างของสังคม ผ่านมุมมองที่น่าสนใจจากน้องๆ ซึ่งไม่อาจมองข้ามได้เลยล่ะค่ะ น้องๆ กลุ่มแรกไปกันที่จังหวัดภูเก็ตค่ะ กับกลุ่มเยาวชนเครือข่ายสิทธิคนจนพัฒนาภูเก็ต พวกเขาทำข่าวพลเมือง เพื่อที่จะบอกเล่าสิ่งที่เกิดขึ้นในบ้านของพวกเขาบนเกาะแห่งนี้นะคะ จากนั้นไปต่อกันที่จังหวัดอุบลราชธานี กับการแสดงละครเร่ของน้องๆ กลุ่มสเลเต มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีค่ะ ไข่มุกอันดามันเป็นชื่อเรียกของจังหวัดภูเก็ต เป็นเกาะที่มีขนาดใหญ่ที่สุดของประเทศไทย และด้วยสภาพแวดล้อมทางธรรมชาติ ที่สร้างให้จังหวัดภูเก็ตและเกาะน้อยใหญ่อีกกว่า สามสิบ เกาะรายรอบ มีชายหาดที่สวยงาม มีแหล่งดำน้ำที่อุดมสมบูรณ์ จึงทำให้จังหวัดภูเก็ตเป็นเมืองท่องเที่ยวอันดับต้นๆของประเทศไทย และมีชื่อเสียงไปทั่วโลก
สิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่ล่อตาล่อใจให้นักลงทุนทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศ แม้แต่ชนชั้นแรงงานของพวกเราเนี่ยก็หลั่งไหลเข้ามาทำงานในในภูเก็ตนะคะ เพราะว่าถือว่าเป็นแหล่งสร้างอาชีพด้วย คนภูเก็ตดั้งเดิมนะส่วนใหญ่อะค่อนข้างมีฐานะ ตอนนี้ก็ยังเหลือสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรภูเก็ตนะคะ ส่วนที่เหลืออีก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าเป็นคนที่อพยพมาจากจังหวัดอื่นเข้ามาทำงานหาเงินเลี้ยงชีพ อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าเป็นชุมชนดั้งเดิมอย่างเช่นเผ่าพี่น้องชาวเล อุรักลาโวย มอแกน หรือมอแกลน เพราะว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของประชากรภูเก็ตเนี่ยมันมาจากที่อื่นมาโดยที่ไม่มีอะไรติดตัวมาเลย
ก็คือสำหรับนักท่องเที่ยวจะมองว่าภูเก็ตเป็นเมืองสวรรค์เป็นเมืองที่มีทุกสิ่งทุกอย่างพร้อม ในมุมกลับกันก็จะมีชุมชนเล็กๆ หรือแม้แต่ชุมชนดั้งเดิมชุมชนที่มีการอพยพเข้ามาเพื่อจะทำการประกอบอาชีพเขาจะมองต่างกับนักท่องเที่ยว เพราะว่าเขาแบบยังขาดสิ่งที่แบบนักท่องเที่ยวมีเขาขาดก็มีพวกความจำเป็นพื้นฐานคือสาธารณูปพื้นฐานเลยคือไฟฟ้าประปาที่อยู่อาศัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเป็นสิ่งที่จำเป็นของเขาเลยอะค่ะมันไม่แฟร์มันไม่เท่าเทียมกันอะ คือเหมือนกับเขาแบ่ง แบ่งว่าเออ ในเมื่อเมืองภูเก็ตทำให้เขามีรายได้เพิ่มขึ้นสูงขึ้นเขาก็ต้องพัฒนาตรงนั้นอย่างเดียวเลย โดยไม่มองว่าเออชุมชนเขาก็เป็นคนที่แบบสามารถสร้างรายได้ให้กับภูเก็ตได้เหมือนกัน
ปัญหาของคนจนเมืองที่เห็นชัดๆนะก็คือหนึ่งเรื่องที่อยู่อาศัย ที่ดินที่อยู่อาศัย เรื่องที่ทำกินไม่ต้องพูดถึงเพราะว่าที่ทำกินในภูเก็ตนี้ที่ดินมันจำกัดมาก ส่วนใหญ่จะหมดไปให้กับนายทุนทั้งนั้น นอกเหนือจากนี้มันก็จะมีเรื่องของปัญหาสาธารณูปโภค เพราะว่าจะมาขอน้ำขอไฟกลายเป็นว่ามาติดขัดเรื่องที่ดิน คุณไม่มีเอกสารสิทธิ์เกี่ยวกับที่ดินนะ ไม่มีหนังสือเช่า ไม่มีโฉนด ไม่มีหนังสืออนุญาตให้ใช้
จากเหตุการณ์การเกิดคลื่นสึนามิในทะเลอันดามัน เมื่อวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ทำให้ในหลายๆพื้นที่ได้รับความเสียหาย ชาวบ้านจึงรวมตัวกันเพื่อเรียกร้องสิทธิ์ในการดูแล และขอความเป็นธรรมในการช่วยเหลือ ภายใต้ชื่อ เครือข่ายสิทธิคนจนเพื่อพัฒนาภูเก็ต มีจำนวนสมาชิกกว่า สามสิบ หมู่บ้าน โดยมีประเด็นหลักในการเรียกร้องคือ หนึ่ง เรื่องที่ดินที่อยู่อาศัยของชุมชนเมือง สอง เรื่องทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อม สาม เรื่ององค์กรการเงินและสวัสดิการ สี่ เรื่องกลุ่มพี่น้องชาติพันธุ์หรือกลุ่มพี่น้องชาวเล ซึ่งมีการจัดตั้งคณะทำงานหลายชุด มีการประชุมร่วมกันทุกเดือน แต่ครั้งแล้วครั้งเล่า ปัญหาก็ยังไม่ได้รับการแก้ไข เครือข่ายจึงต้องมีการพัฒนาการดำเนินงาน เพื่อที่จะให้ปัญหาของพวกเขาเป็นที่รับรู้ของสังคมภายนอก จึงมีการสร้างทีมเยาวชน เครือข่ายสิทธิคนจนเพื่อพัฒนาภูเก็ตขึ้นมา เพื่อสืบทอดการทำงานต่อไป
ในส่วนของทีมเยาวชนนะคะที่เราพยายามพาเขามาทำงาน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสื่อหรือนักข่าวพลเมืองเนี่ยคือให้เด็กๆกลุ่มนี้ช่วยช่วยสื่อปัญหาสังคมที่ว่าพ่อแม่เขาเจอหรือพ่อแม่เขาพยายามต่อสู้เพื่อแก้ปัญหาเนี่ยกระจายปัญหาเหล่านี้ให้สังคมรอบนอกได้รับรู้ว่า จริงๆเนี่ยพวกเราพยายามแล้วนะที่จะแก้ไขปัญหาให้มันถูกต้องแต่ถ้าเราไม่ได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานภาครัฐหรือหน่วยงานใดก็แล้วแต่ที่เกี่ยวข้องเนี่ยเราก็ไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้
เราได้เป็นตัวแทนของชาวบ้านได้เป็นส่วนหนึ่งของชาวบ้านนะคะที่จะถ่ายทอดความรู้สึกแล้วก็ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในชุมชนของเราให้สื่อข้างนอกได้รับรู้
ชาวบ้านธรรมดามันสามารถเข้าไปหยิบตัวนี้มาใช้ได้ แล้วก็สามารถจะสื่อสารออกไปให้กับคนภายนอกเขาได้รู้ได้อะค่ะ
เกาะมะพร้าว เป็นชุมชนในตำบลเกาะแก้ว อำเภอเมือง จังหวัดภูเก็ต ห่างจากตัวจังหวัดภูเก็ตเพียงหนึ่งกิโลเมตรค่ะ แต่ชาวบ้านของเกาะมะพร้าว หมู่ที่หก จำนวนกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ ครัวเรือน ยังคงต้องประสบปัญหาการไม่มีไฟฟ้าใช้ มานานหลายสิบปี ทั้งที่เคยเสนอเรื่องขอรับความช่วยเหลือไปหลายต่อหลายครั้งแล้วก็ตาม
บางคนอยู่สมมติว่าอยู่จังหวัดภูเก็ต แต่จริงๆแล้วเขาไม่ได้รู้ว่าคนเกาะนี่อยู่ลักษณะยังไงคือถือว่าถ้าจังหวัดภูเก็ตแล้วต้องเจริญทุกหมู่บ้าน ที่ดูรัฐบาลแถลงนโยบายทุกอย่างนั่นแหละ ทุกหลังคาเรือนต้องมีไฟฟ้าใช้ กี่ปีแล้วที่แถลงนโยบายอย่างนี้แหละเหมือนกับลูกที่ถูกทอดทิ้งนั่นแหละได้แต่คลอดและทอดทิ้งให้มันโตเองอย่างนี้ โตอย่างธรรมชาติ
เวลาย้วน ลำบากมาอยู่เนี่ย
ฮะ คนลำบากไปแล้วว่า ทางว่าผมมาอยู่ทางสาวไรแต่แล้วนี้ทางหกสิบรอบไปแล้วที่แรก ไฟความไม่ถึง
ก็เขาบอกว่า เขาอยู่ที่นี่มานานแล้วคือแบบ ตาตายมาหลายรุ่นแล้วค่ะเขาก็อยู่มาตั้งแต่เกิด
อ่า
แต่เขาก็ยังไม่ได้ไฟฟ้าใช้
ไม่ไม่มีไฟฟ้าเลย
ไฟฟ้าตอนนี้ก็เป็นไฟเครื่องปั่นไฟแล้วก็โซลาร์เซลล์ซึ่งเครื่องปั่นไฟเขามีระยะเวลาแค่สั้นๆนะคะจาก ช่วง ทุ่มหนึ่งถึงสี่ทุ่ม ซึ่งมันก็แค่เวลาแค่แบบไม่นานนักแผงโซลาร์เซลล์มันก็มีอายุการใช้งานที่น้อยถ้าเกิดว่าวันไหนแดดไม่ออก มันก็ไม่มีแสงให้เราเราก็แบบทำอะไรกับมันไม่ได้ค่ะ
คาดหวังว่าชิ้นข่าวชิ้นนี้ที่ออกไปจะเป็นสิ่งที่สะท้อนให้คนอื่นได้เห็นการเข้าไม่ถึงของสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานของคนจนเมืองอะค่ะ
ใครจะไปคิดครับพี่ว่า จังหวัดภูเก็ตซึ่งเป็นเมืองที่แบบ ศรีวิไลมากแล้วก็ยังมีส่วนหนึ่งที่แบบทุกคนมองไม่เห็นคือยังสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานเนี่ยค่ะยังไม่มี
ชาวชุมชนเกาะมะพร้าวจังหวัดภูเก็ตยังต้องใช้ไฟฟ้าจากเครื่องปั่นไฟมานานนับสิบปีแล้วนะครับแม้จะเป็นชุมชนที่ตั้งอยู่ในเกาะกลางทะเลแต่พวกเขาก็ได้ทวงถามถึงสิทธิ์ในการเข้าถึงสาธารณูปโภคด้วยเช่นกันติดตามรายงานจากนักข่าวพลเมืองเยาวชนเครือข่ายสิทธิคนจนพัฒนาจังหวัดภูเก็ตครับ
ทุกวันนี้บางค่ำคืนที่เกาะพร้าวจังหวัดภูเก็ต พวกเราและเด็กๆที่นี่ยังต้องอ่านหนังสือโดยอาศัยความสว่างจากแสงเทียน เพราะไฟฟ้ายังเข้ามาไม่ถึงหมู่บ้าน ทั้งๆที่หมู่บ้านอยู่ห่างจากอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตเพียงแค่หนึ่งกิโลเมตร หลายสิบปีมาแล้วที่เกาะพร้าวยังไม่มีไฟฟ้าใช้ และแสงสว่างที่ได้รับในยามค่ำคืน มาจากแผ่นพลังงานแสงอาทิตย์และเครื่องปั่นไฟ โดยอายุการใช้งานไม่ยืดยาวและสิ้นเปลือง หน่วยงานที่รับผิดชอบบอกจะแก้ไขให้ แต่เวลาก็ผ่านไปนานหลายปีแล้ว
เครื่องเครื่องเครื่องปั่นไฟอะ มาทั้งหมดสี่ลูกยืดยืดอะไรจุดจุดละจุดละประมาณสิบกว่าลังยี่สิบกว่าลัง ของเกาะเนาะแต่ว่าการไฟฟ้านี่เขาบอกว่าประมาณปลายปีห้าสี่นี้ เขาจะเข้ามา แต่ว่าก็ก็มาสำรวจเรียบร้อยหมดแล้วบอกมาเรื่อยเลยสี่สามก็บอกสี่ห้านี่จะมาสี่ห้าแล้วก็บอกว่าสี่แปดมาพอสี่แปดแล้วก็ว่าห้าสิบมา ห้าสิบนี่ก็บอกห้าห้าสี่ห้าสี่ห้าห้าแล้ว
อีกหลายชุมชนในจังหวัดภูเก็ตยังต้องเผชิญกับการไม่มีกรรมสิทธิ์ในที่ดินที่อยู่มานาน เช่นชุมชนปากกะตักพัฒนา หลังจากผ่านการเรียกร้องเพื่อให้ได้มาซึ่งที่อยู่อาศัย จากนายทุนที่ครอบครองที่ดินเกินแนวเขตในเอกสารสิทธิ์แล้ว ยังมีปัญหาการใช้ไฟฟ้าเช่นเดียวกันกับเกาะพร้าว ทำให้ชาวบ้านที่นี่ต้องต่อไฟฟ้าจากชุมชนใกล้เคียง
มี ชุมชนปากกะตัก
ทำให้จ่ายค่าไฟฟ้าแพงกว่าปกติ
ชุมชนปากกะตักจึงยังไม่มีไฟฟ้าใช้ ก็เพราะว่าที่ผ่านมาที่ดินยังไม่ถูกต้อง ที่ดิน ได้รับการพัฒนามาตามขั้นตอน คือว่า มีการรวมกลุ่มของชาวบ้านมีเรื่องของออมทรัพย์มีเรื่องของภาคีอื่นเข้ามาสนับสนุน ในการทำให้ชาวบ้านมีโอกาสได้ที่จะทำมาหากินอยู่ในพื้นดินพื้นนี้ได้ แต่ว่าปัญหาทางกฎหมาย ซึ่งยังพูดกันง่ายๆว่าตอนนี้ยังไม่เรียบร้อยเนี่ย เป็นสาเหตุหลักที่ไฟฟ้าเนี่ยไม่สามารถเข้ามาขยายเขต ให้พี่น้องชุมชนชาวปากกะตักต่างสามสิบหลังเนี่ยได้ใช้ไฟฟ้าอย่างถูกต้องตามกฎหมายได้
ภูเก็ตเป็นแหล่งท่องเที่ยวชื่อดังของไทย ทำให้นักท่องเที่ยวและคนต่างถิ่นเข้ามาอาศัยและประกอบธุรกิจที่นี่ การพัฒนาสาธารณูปโภคเพื่อรับรองยุทธศาสตร์การท่องเที่ยว จึงเป็นเป้าหมายหลัก แต่ชุมชนท้องถิ่นอีกจำนวนมากกลับยังเข้าไม่ถึงสิทธิเหล่านั้น จึงเกิดความแตกต่าง ความพยายามเข้าถึงสาธารณูปโภคของคนจนภูเก็ต ไม่ใช่การร้องขอ แต่คือสิ่งที่ควรจะได้รับตามสิทธิที่ควรได้ และมีโอกาสได้เป็นส่วนหนึ่งของการร่วมดูแล และวางแผนทิศทางของเมืองที่ตนเองได้ฝากชีวิตอยู่ จนชั่วลูกชั่วหลาน นักข่าวพลเมืองเยาวชนเครือข่ายสิทธิคนจนพัฒนาภูเก็ต รายงาน
คือทุกคนต้อง ทำมาหากินนะคะ ต้องดิ้นรนชีวิตเพื่อให้อยู่รอดไปวันๆ แล้วก็ต้องมีที่อยู่ที่อาศัย ต้องคือ ก็เรา คือเราก็เป็นคนเหมือนกันอะค่ะ สิทธิที่เราควรจะได้มันก็ต้องมีใช่ไหมคะ
คือก็หวังอะแหละหวังแต่คือถ้าเราได้ทำนี้ออกไปเราก็เออแบบอย่างน้อยเราก็ได้นำเสนอปัญหาของเราอะถึงจะได้หรือไม่ได้ เราก็ได้นำเสนอมันออกไปแล้วอะค่ะ
ความศิวิไลซึ่งเป็นฉากหน้าของจังหวัดภูเก็ตอาจจะปิดบังซ่อนเร้นปัญหาความเดือดร้อนของชาวบ้านบางกลุ่มไว้จากสายตาของนักท่องเที่ยวได้อย่างมิดชิดนะคะแต่กับภาครัฐที่พวกเขาแล้วก็เด็กๆในชุมชนได้มีโอกาสบอกกล่าวในหลายครั้งพวกเขาคงจะไม่สามารถปฏิเสธการมองเห็นปัญหาเหล่านี้ได้ค่ะ พวกเราก็คงต้องเอาใจช่วยให้น้องๆที่นั่น ได้รับโอกาสในการเข้าถึงสาธารณูปโภคในเร็ววัน เพื่อที่ว่าในค่ำคืนที่มืดมิด พวกเขาจะได้มีแสงสว่างไว้สำหรับอ่านหนังสือ เช่นเดียวกับแสงสว่างของไข่มุก ซึ่งเป็นฉายาของเกาะแห่งนี้ค่ะ นอกจากความไม่ทั่วถึงของระบบสาธารณูปโภคแล้วนะคะ เรื่องของปัจจัยการผลิตอย่างที่ดิน ก็เป็นปัญหาที่มีมาในหลายยุคหลายสมัยแล้วค่ะ ตัวอย่างเช่นที่จังหวัดอุบลราชธานี น้องๆกลุ่มหนึ่งได้ทำงานวิจัย แล้วก็อยากจะนำข้อมูลที่ได้จากงานวิจัยนั้น ส่งกลับคืนให้กับชุมชน ผ่านการแสดงละครค่ะ เราไปติดตามกันค่ะ
วันนี้ก็เลยมาว่าสิมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหั้นนะ
อืมจังนั้นจะว่าเอาเพิ่นนี่มานำเพิ่นก็ฮู้ข้อมูลดีคือกันนะ
ปัญหาที่ดินที่มันเป็นข้อพิพาทกับนายทุนที่ว่าเออ
อ๋อที่พิพาทอยู่ทุกวันนี้ เอาเปรียบเอารัดชาวบ้านกดขี่ข่มเหงตาชีตาสาโดยที่บ่ฮู้อีหยัง
โฉนดมันก็ทับใบจองก็มีใบจองทับโฉนดมันมั่วกันเลย
ของพ่อนี่ก็เป็นคือคล้ายๆกับของพ่อไอ้ของพ่อปัญญา
ตอนนี้เรากำลังสอบถามข้อมูล
เรื่องที่ดินที่ว่าที่ดินพิพาทระหว่าง ระหว่าง ระหว่างนายทุนกับชาวบ้าน ครับ เป็นส่วนของการเรียนด้วย เป็นการที่
ลงพื้นที่จริง
ลงพื้นที่จริงหาหากรณีปัญหาที่ว่าในชุมชนเราเราสงสัยอะไร
ลงพื้นที่จริงครับ อืม ครับครับ
เราก็ไปศึกษา
เออมันมีหัวข้อวิจัยนักศึกษาต้องทำวิจัยนะดังนั้นดังนั้นนักศึกษาก็ต้องไปหาหัวข้อมาไปค้นข้อมูลว่าเราต้องการที่จะทราบอะไรแล้วก็มาทำเป็นกำหนดเป็นหัวข้อวิจัยมี
ในส่วนของงานวิจัยก็เราจะลงในสองตำบลก็คือตำบลบุ่งหวายกับตำบลหนองกินเพลนะครับ
ปัญหาที่เขาเจอคือนายทุนเข้ามาตั้งแต่สมัยสมัย หลายปีมาแล้วนายทุนเข้ามาต้องการที่จะมาเล่นการเมืองก็มาโฆษณาชวนเชื่อทำให้ชาวบ้านเกิดความไว้วางใจแล้วก็จากนั้นเขาก็ทำทำทีว่าจะซื้อที่ดินโดยมีบอกว่าขายให้แล้วก็สามารถไปทำกินได้ทำให้ชาวบ้านหลงเชื่อสุดท้ายเขาก็โกงเขาก็เอาออกโฉนดเป็นชื่อของนายทุนจากนั้นเขาก็ไล่ที่
นี่ก็คือคือสิทธิ์ตัวนี้แค่ห้าห้าร้อยบาท เขาก็เอากฎหมายว่ากันเลยว่ามื้อใดข่อยมาหาเจ้าปุ๊บเจ้าต้องออกเพราะว่าเจ้าขายสิทธิ์ข่อยแล้ว เขาก็เลยไปเฮ็ดโฉนดไง
ภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสาน เป็นภาคที่มีขนาดพื้นที่มากที่สุดของประเทศไทย ส่งผลให้มีจำนวนประชากรมากที่สุดเช่นกัน หลังจากการพัฒนาประเทศด้านนโยบายที่ส่งเสริมเรื่องการปลูกพืชเศรษฐกิจเชิงเดี่ยวต่างๆ ทำให้ภาคอีสานถูกประกาศให้เป็นเขตเศรษฐกิจของประเทศไทย ส่งผลให้มีการขยายตัวในด้านการลงทุนจากนายทุน ที่พยายามเอารัดเอาเปรียบคนในพื้นที่ โดยใช้เทคนิคและวิธีการต่างๆ เพื่อที่จะได้มาซึ่งทรัพย์สินของผู้อื่น
การลงทุนในในพื้นที่ก็จะเริ่มขยายตัวมากขึ้น กรณีเกิดปัญหาที่ดินระหว่างชาวบ้านกับรัฐก็จะมีมากขึ้น กรณีปัญหาขัดแย้งเรื่องที่ดินระหว่างชาวบ้านกับนายทุนหรือเอกชนเนี่ย ก็จะมากขึ้นเพิ่มตามมาด้วยนะครับ เพราะว่า นโยบายของรัฐเป็นนโยบายที่ส่งเสริมทุนอยู่แล้วนะครับ ปัญหาที่ดินที่ชาวบ้านมีการบุกเบิก แต่ว่าไม่มีเอกสารสิทธิ์เนี่ยก็กลายเป็นผู้บุกรุกทั้งหมด สุดท้าย จากผู้บุกเบิกกลายเป็นผู้บุกรุก
โฆษณาไปนั่งในสภาเพื่อจะพัฒนาบ้านเฮาให้มีไอ้ที่อยู่ทำกินอันแบบถูกต้องตามกฎหมายมีที่ไอ้มีไอ้อิหยังล่ะ
แต่ก่อนพ่อของผมปลูก ปลูกกล้วยกล้วยน้ำว้าแล้วก็ตัดตัดใบกล้วยขายแต่พอยุคสมัยเปลี่ยนไปทำให้ต้องการปลูกยางก็เลยไปตัดกล้วยออกทำให้เป็นพื้นที่โล่งจากนั้นกรมป่าไม้ผ่านมาพอดี ก็เลยจับข้อหา ตัดไม้ในที่สาธารณะซึ่งที่ที่ตรงนั้นเป็นที่ที่ทำมาตั้งแต่ หลายรุ่นแล้วแล้วก็เป็นมรดกของพ่อโดนโดนประกันตัวออกมา ห้าหมื่นแล้วก็โดนตัดสินแพ้คดีไปแล้วก็รอรอลงอาญาอยู่สองปีครับ
ด้วยวิถีชีวิตของชาวบ้านที่นี่ทำให้นายทุนเริ่มเข้ามาใช้กลยุทธ์หลากหลายรูปแบบ เพื่อให้ได้มาซึ่งที่ดิน อันเป็นมรดกตกทอดตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายาย เพียงแต่ยังขาดเอกสารการครอบครองสิทธิ์ในทางกฎหมาย
ก็เลยคิดว่าที่จะทำยังไงให้ข้อมูลส่วนนี้หรือให้ปัญหาส่วนนี้บุคคลที่
ภายนอก
ภายนอกเนี่ยได้รู้ให้ชาวบ้านได้รู้ว่า มันมีปัญหาส่วนนี้แล้วเราจะจะทำยังไงต่อ
เราก็เลยนำข้อมูลต่างๆที่เราเก็บรวบรวมมามา มาทำเป็นบทแล้วก็มาใส่กับละครเอามาเอาบทมาทำเป็นละครมา มาเป็นเครื่องมือในการสื่อสารต่อไป
โอ้ยบ้านเมืองเกิดอะไรขึ้นโอ้ยบ้านเมืองเกิดอะไรขึ้นเนี่ยสวัสดี เราท้าวกุศลาชเจ้าเมืองชายขอบเป็นจานคร วันนี้เรามีข่าวดี และข่าวร้ายจะมาแจ้งพวกท่านทราบข่าวดีก็คือว่าที่ดินราคาไร่ละห้าร้อยบาทแต่ ข่าวร้ายก็คือว่าห้วยหนองคลองบึงบริเวณเปงจานครเมืองของเรา แห้งแล้งแสนสาหัสและแต่
ข้ามีนามว่าท้าวเวสสุวรรณปกครองเมืองอโนรานครแห่งนี้
ถวายบังคมพะยะค่ะกระหม่อมมีเรื่องมากราบทูลพระองค์ว่าวันนี้ที่ดินก็มีราคาแพงขึ้นพะยะค่ะ
นับแต่นี้อโนรานครจะมีแต่ พื้นดินเฮ้อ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 เพราะว่าข้าเห็นพื้นที่ที่สวยงามที่สุดในโลก พื้นที่นั้นก็คือสุมนทาไง กุมภพันธ์
พะยะค่ะ
เจ้าจะเร่งฝีเท้าไปนำตัวพระนางสุมนทากับอโนรานครของเราให้จงได้
รับด้วยก็พะยะค่ะ
หัวหลวง หัวหลวง
พระเจ้าค่ะ
เราฝันร้าย
ฝันว่าอย่างไรพระเจ้าค่ะพระองค์
เราฝันร้ายว่า มีคนมาตัดอกของเรา
หม่อมฉันขอทำนายว่า จะมีผู้คนต่างเมืองมาแย่งสมบัติพระองค์ไปพระเจ้าค่ะ
แล้วเราจะมีหนทางไหนไหม
หนทางนั้นก็คือท่านต้องมีธรรมะพระเจ้าค่ะท่านต้องมีธรรมะ
โอ้
อุ้ย ผู้ใดนี่ เจ้าบ่มีสิทธิ์มาจับตัวข่อยได้
ทำไมจะไม่ได้ ก็ในเมื่อพี่ชายกุศลาชของเจ้า ขายตัวเจ้าในราคาห้าร้อยบาทขาดตัวให้ข้าแล้วไงสุมนทา
บ่มีเหตุผลอะไรดอกที่พี่กุศลาชเทศกับน้องเยี่ยงนี้
เราจะบวชเพื่อตามหาพระนางสุมนทาน้องของเรากลับคืนมาเป่งจานคร
หม่อมฉันบอกว่าท่านต้องมีธรรมะแต่ท่านไม่จำเป็นต้องบวชเลยพระเจ้าค่ะทหารของเราก็มีเป็นหมื่นเป็นแสนพระเจ้าค่ะส่งไปเลยพระเจ้าค่ะทหารเมืองเราก็มีพระเจ้าค่ะ
กุศลามีธรรมชี้นำส่อง เดินเที่ยวท่องกลางเถื่อนไกลหมื่นแสน
หยุดก่อนท่านผู้ดีตีนแดง
ท่านเป็นใครถึงนี่ อ้าวท่านมหาบพิตร
เราอยากจะรบกวนเวลาท่านสักเพลาเจ้าพอจะเห็นหญิงสาวแต่งกายสีเขียวผ่านมาทางนี้หรือไม่
ท่านมหาบพิตรข้าอาจจะเห็นแต่ว่าเรื่องนี้มันคงยาก
ทำยังไงเรื่องนี้จะกลายเป็นเรื่องง่ายล่ะท่าน
ง่ายนิดเดียวพระองค์ข้าขอหนึ่งร้อยบาทเดี๋ยวข้าจะบอก ดีมากท่าน พระนางสุมนทาอยู่ทางนู้นพระเจ้าค่ะ
ท่านเป็นใคร
เรา ชื่อท้าวกุศลา
บังอาจยิ่งนัก มาย่างกายในเขตจอมมารของข้าท่านมาเพื่ออะไร
เรามาที่นี่เพื่อตามหาพระนางสุมนทาที่ดินพื้นเดียวของเราเราอยากจะได้กลับคืนมา
ท่านสลาดท่านจะมาพูดอย่างนี้ไม่ได้ก็ในเมื่อข้าซื้อนางสุมนทามาในราคาห้าร้อยบาทข้าจะต้องได้กำไรเป็นสองเท่าตัว
งั้นเราขอไถ่ตัวพระนางสุมนทาคืนในราคาเดิมจะได้ไหม
ไม่ได้ต้องหนึ่งพันบาทเท่านั้น
ห้าร้อยบาท
หนึ่งพันบาท
ห้าร้อยบาท
พันบาทเท่านั้น
ห้าร้อยบาทค่าเสียเปรียบครับห้าร้อยบาท
ในที่สุด กุมพันธ์ที่ข้าส่งไปตามหาพระนางสุมนทาแพ้ธรรมะอย่างสิ้นเชิง ข้าแพ้ธรรมะอย่างสิ้นเชิงข้าแพ้ธรรมะอย่างสิ้นเชิง
คนแสดงละครพยายามสะท้อนเนาะว่าเออชาวบ้านเนาะอาจจะหัวบ่ทันคนที่มาจากภายนอกสินะคะอาจจะถูกหลอกได้ง่าย เสียรู้คนภายนอกสินะคะ ซึ่งการตัดสินใจที่แบบว่าผิดพลาดไปแล้ว มันก็นำมาสู่ปัญหาที่ตามมา ภายหลังสินะคะ ซึ่งลูกหลานก็ต้อง หูเท่าทันค่ะ เพื่อว่าจะบ่เสียรู้ต่อไปข้างหน้าอีก
ก็พอสมควรนะครับก็เด็กแล้วก็ผู้ใหญ่ก็ให้ความสนใจแล้วก็ความตอบรับก็จากเนื้อหาสาระก็โอเคอยู่ครับก็เขาก็เข้าใจเขาบอกว่าเออดีนะที่มีแบบนี้ดีดีที่เป็นเครื่องมืออย่างหนึ่งสื่อเป็นเครื่องมือที่ ดีแล้วก็งานวิจัยก็เป็นเครื่องมืออย่างหนึ่งที่มาเป็นมาเป็นตัวเชื่อมแล้วก็เป็นบันไดที่จะก้าวไปสู่การแก้ไขปัญหาครับ
ก็
ถ้าถ้ามีโอกาสมีช่องทางที่จะทำเราก็จะเอาประเด็นปัญหามุมปัญหาต่างๆมาสะท้อนมาแก้มา เผยแพร่ให้รู้ให้ตระหนัก ของถึงปัญหาตลอดเวลา ครับผม
สังคมในรูปแบบมือใครยาวสาวได้สาวเอา หรือว่าสังคมในรูปแบบของปลาใหญ่กินปลาเล็กนะคะ ล้วนทำให้ปัญหาสังคมที่สั่งสมมานานยิ่งทวีความรุนแรงขึ้นค่ะ ยังไม่รวมถึงความแตกต่างในการเข้าถึงระบบสาธารณูปโภค ที่ควรได้รับการดูแลจากรัฐ หรือว่าการเข้าถึงหรือใช้ทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัด อันนำมาซึ่งปัญหาความเหลื่อมล้ำในสังคมที่มีมากขึ้นเรื่อยๆ และเราเองก็กำลังรอการแก้ไขร่วมกันจากทุกภาคส่วนในสังคมค่ะ และนี่คือทั้งหมดของสองกำลังสื่อในวันนี้ค่ะ คุณผู้ชมสามารถแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเข้ามาได้ ทางอีเมล mediaduo at thaipbs dot or dot th นะคะ หรือที่ Facebook Fanpage รายการสองกำลังสื่อค่ะ แล้วสัปดาห์หน้ากลับมาพบกันใหม่เวลาเดิม สวัสดีค่ะ